Om Shanti.
โอมชานติ วันนี้ วันที่
Today is twenty-sixth September twenty twenty-two,
ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันยี่สิบ สอง
and we shall listen to the essence of today's Murli.
เราจะฟัง สาระของเมรีในวันนี้
In the essence, Baba says,
ใน สาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, the spiritual father
พ่อทางจิตวิญญาณนั้น
has created the sacrificial fire of
ได้สร้างไฟบูชายัญ แห่งนี้ของความรู้ของลูด้าขึ้นมา
the knowledge of Rudra.
ลูกบรามินนั้นคือผู้ปกป้องคุ้มครองไฟบูชายัญแห่ง
You Brahmins are protectors of this sacrificial fire.
นี้ ลูกนั้นกำลังจะมาเป็นผู้ที่มีค่าควร
You are becoming praiseworthy,
สรรเสริญแต่ลูกไม่สามารถได้รับการบูชาได้
but you cannot be worshipped. The question from today's Murli is,
คำถาม ของเมรีในวันนี้ อะไร คือสภาพ
what will the stage of you children be
ของลูกๆ เมื่อลูกนั้น
when you have been completely
ได้รับการรู้แจ้งด้วยความ รู้นี้อย่างสมบูรณ์แล้ว
enlightened with knowledge?
คำตอบ
Answer.
ในเวลา
At that time, your stage will remain unshakable
นั้นสภาพ ของลูกๆนั้นจะคงอยู่อย่างไม่หวั่นไหวและก็ไม่หวั่นไหว
and immovable.
ไม่สั่นคลอน
No type of storm of Maya
ไม่มี พายุของมายาใดๆ จะเขย่าลูกได้
will shake you.
ลูก นั้นจะไปถึง
You will have reached your karmatit stage.
สภาพคามาทิตของลูก เพราะลูกนั้นยังไม่ได้มีการรู้แจ้งในความรู้
Because you don't yet have full enlightenment of knowledge,
อย่างเต็มที่ ลูกนั้นมีพายุ
you have storms and dreams of Maya, et cetera.
และความฝันของมายาและอื่น ๆนี่คือสนามรบ
This is a battlefield. New desires will emerge,
ความอยากปรารถนาใหม่ๆจะปรากฏออกมา แต่ลูกจะต้องไม่กลัวมัน
but you mustn't be afraid of them.
จงเอาสีหมัดจากพ่อ
Take Shrimat from the Father
แล้วก็เคลื่อนไป
and continue to move forward.
ข้างหน้าอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ
The essence for dharna from today's Murli is,
สาระของคุณธรรมในวันนี้
definitely study the Murli every day.
แน่นอนให้ศึกษา เบอรีทุกวัน ทุกวันอย่า
Don't be afraid of the storms of Maya.
ได้กลัว พายุของมายา เพื่อ ที่จะได้รับความปลอดภัย
In order to be saved from any kind of deceit,
จากการหลอกลวงชนิดต่างๆให้เอาสีหมัดอย่างต่อเนื่อง
continue to take Shrimat. Second point,
จุดที่สอง
this study
การศึกษาและโยคะนี้อยู่
and yoga are together.
ด้วยกัน เพราะฉะนั้นให้จดจำพ่อ
Therefore, remember the Father,
ผู้ที่ สอนลูก
the one who teaches you.
จงทำสติปัญญาของลูก
Make your intellect have faith
ให้มีศรัทธา แล้วทำ คนอื่นๆให้
and make others the same.
เป็นเช่นเดียวกัน จง ให้คำแนะนำของพ่อกับทุกๆคน
Give the Father's introduction to everyone.
พร ของบัพดาดา
Bap Dada's blessing for us children today is,
สำหรับเรา ลูกๆในวันนี้ ขอ ให้ ลูกนั้นเป็นคามาโยคี
may you be a Karma Yogi and constantly perform
แล้วแสดงการกระทำที่สูงส่ง
elevated actions
ตลอดเวลา
with your physical organs
ด้วยอวัยวะทางกายของลูกใน
while seated on an immortal throne.
ขณะที่นั่งอยู่บน บัลลังก์อันเป็นอมตะ
I repeat,
ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็น
may you be a Karma Yogi
คามาโยคี แล้วแสดงการกระทำที่สูงส่ง
and constantly perform elevated actions
ด้วยอวัยวะทางกาย ของลูกในขณะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อันเป็นอมตะ
with your physical organs while seated on an immortal throne. A Karma Yogi is one
คามา โยคีก็คือคนผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์
who is seated on an immortal throne.
อันเป็นอมตะ นั่นก็ คือเขานั้น
That is,
จะมาเป็นนายของตัวเขาเอง
he is the master of himself
แล้วก็ยังมี
and also has a right to the father's inheritance
สิทธิ์ใน มรดก ในโชคอาณาจักรของพ่อ
of the fortune of the kingdom.
การกระทำของ
The actions of those
ผู้ที่แสดงการกระทำ
who always perform actions
ในขณะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์อันเป็นอมตะของเขาอยู่เสมอนั้นจะอยู่อย่างสูงส่ง
while seated on their immortal thrones are elevated
เพราะอวัยวะทางกายของพวกเขาทั้งหมดจะทำงาน
because all their physical organs functions
และอยู่ภายใต้กฎและ
are under law and order.
ระเบียบ
All their physical organs function
อวัยวะทางกายของเขาทั้งหมดจะ
are under
ทำงานอยู่ภายใต้กฎและคำ
law and order.
สั่งของเขา
If someone doesn't have the position
ถ้าใครนั้นไม่ได้มีตำแหน่งบนบัลลังก์
of a throne, there, are, there cannot be
ก็จะไม่สามารถมีกฎและระเบียบได้
law and order.
ดวงวิญญาณนั้นนั่งอยู่
Souls
บนบัลลังก์ของเขาอยู่เสมอจะแสดงการกระทำที่ถูกต้อง
seated on their thrones always perform right actions
และรับ ประทานผลทันที
and eat the instant fruit
ทันใดในการกระทำที่ถูกต้องอยู่เสมอ
of right actions. Such souls receive happiness
ดวงญาณเช่นนั้นจะได้รับความสุขและก็พลัง
and also power.
ด้วย
Today's slogan is,
คติพจน์ใน วันนี้ ผู้ที่มีความรักต่อวัฒนธรรมบรามินจะ
those who love the Brahmin culture
ได้รับความรักจากพ่อบ
are loved by
รามา
Father Brahma.
ซ้ำ
I repeat,
ผู้ที่มี ความรักต่อวัฒนธรรมบรามินจะ
those who love the Brahmin culture
ได้รับความรักจากพ่อบรามา
are loved by Father Brahma.
อัจฉะ
Acha,
Om Shanti
Om Shanti.